สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel นะคะ กับวันนี้ random กันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะทำในเรื่องหัวข้อว่ารักครั้งนี้จะจบลงเพียงเท่านี้จริงหรือนะคะ เรามาดูค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คำว่าบังเอิญนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ คุณได้กลับมาพบกับคลิปนี้นะคะ พลังงานของเราตรงกันเราถึงได้มาเจอกันนะคะ การอ่านไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ เป็นแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะสลับกันระหว่างคุณและเขานะคะ กลับมาเริ่มกันเลยค่ะ รักครั้งนี้ของคุณและเขาจะจบลงเพียงเท่านี้จริงหรือไม่นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไพ่อะไรเอ่ยขึ้นมา เป็นไพ่แต่งงานเลยนะคะ คุณและเขานะคะเป็นคู่กันนะคะ มีความรักที่ดีต่อกัน มีความภักดีต่อกันนะคะ แต่ณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ต่างคนต่างเงียบงันกันมาแล้วนะคะ บางคน สามถึงสี่ เดือนนะคะ บางคน สามถึงสี่ วันที่ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ถามว่าคิดถึงกันโดยตลอดไหมดูหน้านะคะ คนคนนี้นะคะ คิดถึงคุณตลอด แต่ไม่อยากทำอะไรแล้ว คือเหนื่อยเหลือเกินกับ ปัญหาในครั้งนี้ ทะเลาะกันบ่อยนะคะ ไม่เข้าใจกันบ่อย หึงหวงกันตลอดนะคะ รวมทั้งในเรื่องของเอ่อ ต่างคนต่างเลงต่างมองต่างเฝ้ารอดูซึ่งกันและกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ คุณเองก็รอเขา เขาเองก็รอคุณนะคะ ต่างคนต่างให้โอกาสกัน แล้วก็ต่างคนก็คิดว่าฉันก็ให้โอกาสเธอมานานแล้ว สิ่งที่เธอทำเนี่ยมันทำให้ฉันเบื่อหน่ายเหลือเกิน ฉันก็เบื่อเธอและเธอก็เบื่อฉันนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วเขาจะกลับมาเริ่มต้นยังไง ใครจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นในครั้งนี้นะคะ ในการที่จะกลับมาพูดคุยกัน นะคะ เห็นไหมคะ ปัญหาของคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงมือที่สามนะคะ เป็นความรู้สึกที่ไม่ไว้วางใจ ความระแวงกันนะคะ จึงทำให้คุณและเขาเนี่ยเกิดความ เบื่อหน่ายแล้วก็เมินต่อกันนะคะ จะมีการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ จะมีการติดต่อเข้ามาเพื่อทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกสิ่งเนี่ยมันมั่นคงขึ้นนะคะ โดยเขาอาจจะให้คำสัญญาหรือไปเคลียร์หรือคุณเองเนี่ยไปทำทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อพลังงานในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครององค์พระพิฆเนศนะคะ ก็คือหมายความว่าคุณทั้งสองจะมีความรักมั่นคงยั่งยืนนะคะ แล้วก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยยังจะมีปัญหาเรื่องของความไม่มั่นใจไม่ไว้ใจกันอยู่นะคะ ก็ขอให้อดทนผ่านไปให้ได้นะคะ ขอไพ่สรุปอีกใบหนึ่งค่ะ นะคะ ดูซิเป็นยังไงนะคะ ไพ่บอกนะคะเป็นไพ่เอ่อ Knight of Wands นะคะ คุณต้องใช้ความพยายามกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทุ่มเทกันให้มากขึ้น ลงมือทำค่ะ ถึงจะเกิดผลนะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ จะจบแล้วนะคะ ก็คือว่ามีไพ่เอ่อ